สวัสดีครับผมนายสุรศักดิ์คำแก้วหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจริญครับ จากการบินตรวจสภาพป่า เมื่อวันที่ 15 มกราคม 2561 นะครับซึ่งเราก็จะพบการ ทำลายทรัพยากร เป็นจุดๆไปนะครับก็มีทั้งการถางไร่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเราได้เจอจุดการปลูกพืชเสพติดคือฝิ่นนะครับซึ่งทางเราได้ประสานงานกับ ชุดทหารชุดปกครองแล้วก็กรมป่าไม้แล้วก็ตำรวจนะครับร่วมกันออกวางแผนเพื่อทำลาย ไร่ฝิ่นนะครับจำนวน2ไร่ครึ่งนะครับใน3จุดในเมื่อวันที่ 14 25 นะครับ แล้วก็ มีผลประมาณ2ไร่ครึ่งนะครับซึ่งทาง เจ้าที่ป่าไม้ก็ร่วมกันดำเนินคดี ในพื้นที่ครับ
เห็นว่ากลับจนเที่ยงคืนเลยเหรอครับ
ก็เพราะว่า ภูมิประเทศในพื้นที่นะครับเป็นพื้นที่สลับซับซ้อนมีเขาสูงชันแล้วก็การเดินทางค่อนข้างลำบากเพราะว่าเป็นการเดินเท้านะครับกว่าจะไปถึงจุดเกิดเหตุก็ใช้เวลานานมากนะครับก็กว่าจะออกขึ้นมาก็ดึกดื่นนะครับก็แต่ก็ปลอดภัยทุกท่านครับ
ขอบคุณครับ
ผมนายรัตนกุล ภักศิลานะครับปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการ แถลงข่าวเกี่ยวกับการเข้าตัดทำลายพืชเศรษฐกิจ คือฝิ่นนะครับเนื่องจากในห่วงที่ผ่านมานะครับเมื่อวันที่ 24-25 มกราคม 2560 นะครับ อำเภอพบพระนะครับได้ร่วมกับ หน่วยงานความมั่นคงนะครับประกอบด้วยร้อยร1422อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญ หน่วยป้องกันและรักษาป่าไม้ที่ตก6แล้วก็ตำรวจ ภูธรอำเภอพบพระนะครับเจ้าที่ตำรวจตชด.ได้เข้าตัดทำลายไร่ฝิ่นนะครับจำนวน3แปลงนะครับรวมเนื้อที่ก็ประมาณ2ไร่ครึ่งนะครับซึ่ง ฝิ่นอยู่ระหว่างการออกดอกนะครับประมาณสัก 5% นะครับซึ่งการเดินทางก็ ใช้การเดินเท้านะครับเข้าไปในพื้นที่ โดยการจัดกำลังออกเป็น3ชุดนะครับ ภารกิจปฏิบัติเสร็จเรียบร้อยเมื่อเวลาประมาณ 24.00 น.นะครับแล้วก็ทุกชุดได้เดินทางกลับด้วยความปลอดภัยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวก็เชิญทางท่านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญนะครับเป็นผู้ให้รายละเอียดนะครับ